CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผน AMF 2 ตัวประจำสัปดาห์นี้ครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากได้แผนที่มีตำแหน่งกลางรุก AMF 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง 10 แผนนี้นะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับ มาฝากพวกเราในวันนี้ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผน AMF 2 ตัวและ 3 ตัวนะครับ ซึ่งหลายคนขอเข้ามานะครับพี่น้อง จะมารวบรวมแผนที่ เคลื่อนที่ดีทั้งหลัง 3 หลัง 4 หลัง 5 เลยนะครับ ไปดูหลัง 3 ก่อนเลยแผนนี้ใหม่ๆบัดมาเทคนิคเอาไว้แล้วก็ลงบอลครับลาแผน 1 11 9 ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับพี่น้องเลือกที่ซีรีส์เบเกติครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับเลือกที่สโมสรซัมโดเรียล่ะแผน 1 11 9 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็นฟังก์ชัน 3241 นะครับ ตรงนี้กลางรุก 2 ตัวพี่น้อง แล้วก็จะเป็นกลางรับฝั่งซ้ายนะครับ แผนนี้ก็เป็นแผนหนึ่งที่หลายคนชอบใช้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลลาแผน 1 11 9 สโมสรซัมโดเรียกับ ไปดูตัวนี้ครับกลางรุก 2 ตัวแผนใหม่มาสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ล่ะแผน 1 34ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหาลีกฮอลแลนด์ครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่สโมสรนี้นะครับ RKC ลาแผน 134 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็นฟังก์ชัน 4321 นะครับ ตรงนี้หลัง 4 กลางรุก 2 ตัวนะครับที่เราขอมาเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แผนนี้ไม่บัดมาดเลยนะครับลาแผน 13 14 ครับ ไปดู 41 2 3 กันบ้างนะครับ แผนนี้ก็ เคยนำเสนอไปแล้วแต่เอามารวมในคลิปนี้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 48 27ก็ไปที่ตาสโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่ไปถึงครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับใน channel แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่ ทีมชาติมาเลเซียครับหลักแผน 18 27 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป นี่ครับถ้าใครอยากได้ 4123 ก็ กด default ตามนี้แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง center field เป็น attacking midfielder นะครับจะเป็น 4123 แบบไม่ต้องแต่งแผนอะไรเลยนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้และแผน 48 27 ทีมชาติมาเลเซียครับไปดู AF 2 ตัวที่เป็น หลัง3ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball ล่ะแผน 1 17 22ไปที่ทัศโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ ทวียุโรปครับ แล้วก็ตามหา National แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่ทีมนี้นะครับฮันการีล่ะแผน 1 17 22 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็นฟังก์ชัน 3241 นะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter แล้วก็ long ball ล่ะแผน 1 17 22 ทีมชาติฮังการีครับไปดู AMF 3 ตัวกันบ้างครับแผนนี้ผมเล่นโคตรเข้ามือเลยนะครับพี่น้องถ้าใครอยากได้กลางแน่นๆนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ล่ะแผน 5 1 13 ก็ไปที่สโมสร ไปทีม Setting ไปที่เบทครับ โอเคนะครับหาตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาตามหา National แล้วก็เลื่อนหานะครับทีมชาติโซมาเลียล่ะแผน 5 1 13 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นฟังก์ชัน 4 2 3 1 ครับหลัง4กลางรับ 2 ตัวแล้วก็ตำแหน่ง MF 3 ตัวนะครับหน้าเดียวพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter จ๋าๆเลยครับหลับแผน 5 1 13 ทีมชาติโซมาเลียครับไปดูตรงนี้นะครับนี่แผนหนึ่งที่คุณแบบโคตรชอบใช้นะครับเพราะว่ามันใส่แทงทะลุช่องได้ถูกใจเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter หลับแผน 4 6 13 ก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ สีตัวแรกครับไปที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ FC Champions League Elite ครับ แล้วก็เลื่อนหาพี่น้อง สโมสรนี้นะครับหลาแผน 4 6 13 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็นฟังก์ชัน 4 3 2 1 ครับหลัง 4 กลางลุก 2 ตัวนะครับที่เราขอมาเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาแผน 4 6 13 สโมสรซิงไฮ้เซินหัว FC ครับ ไปดูแผนนี้นะครับหลัง 5 กลางลุก 2 นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter ครับหลาแผน 4 6 22ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับเลือกที่ ตรงนี้นะครับสโมสรบุรีรัมย์ลายแผน 4622 กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 5-2-2-1 นะครับหลัง 4 กลางรุก 2 ตัวพี่น้องแทคติกหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter ครับลายแผน 46 22 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับไปดูแผนรูปต้นคริสต์มาสอีกตัวนึงครับตัวนี้ก็ใหม่ๆหมาดๆเหมือนกันเทคนิคหลักเป็นเอาไว้และแผน 2-2-5 ก็ไปที่สโมสร เบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกบราซิล แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับลาแผน 2-2-5 กดดันไปแบกกลับ โอเคไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-2-1 นะครับกลางรุก 2 ตัวครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 2-2-5 ตรงนี้นะครับสโมสร EC by Here นะครับไปดูหลัง 5 กลางรุก 2 ตัวแบบไม่ต้องปรับเลยครับตัวนี้ก็แผนใหม่เหมือนกันเทคนิคหลักเป็น long ball counter ละแผน 3-1-22 ก็ไปที่สโมสรเบททีสติง ไปที่เบททีมครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหานะครับอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่สโมสรนี้นะครับลอสแองเจลิส WBY หลักแผน 3122 กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 5122 ครับหลัง 5 หน้าคู่กลางรุก 2 ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน 3122 สโมสรลอสแองเจลิส WBY ครับไปดูตรงนี้นะครับแผนนี้เมื่อกด default มาจะเป็น center midfield นะครับถ้าอยากได้กลางรุก 2 ตัว ก็เปลี่ยนจาก center midfield เป็นกลางรุกนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับหลักแผน 466 ก็ไปที่ตัดสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับลูกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสร ยูซานฮุนได FC นะครับแผน 466 กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4141 ครับแต่จะได้แบบ การรุก 2 ตัวก็เปลี่ยนจาก attacking ตัวนี้นะครับ CMF เป็น attacking midfielder หรือ AMF นั่นเองนะครับโอเคก็เป็นการรุก 2 ตัวแบบนี้ครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แผน 466 สโมสรยูซาฮุนได FC ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับแผนนี้ก็เป็นหลัง 3 ที่หลายคนชอบใช้ลักษณะการยิงก็จะแตกต่างจากแผนก่อนหน้านี้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ลาดแผน 486 ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ ตัวนี้ครับทีมชาติญี่ปุ่นลาแผน 486 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปจะเป็น formation 3241 นะครับตรงนี้ กลางรับ 2 ตัวจะยืนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูครับกลางตัวนี้ก็จะต่ำลงมานิดหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ลาแผน 486 ทีมชาติญี่ปุ่นครับไปดูตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็ กองหน้าคู่กลางรุก2นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผน 273ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับ National ก็เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์ลาแผน 273 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 5212 นะครับตรงนี้กลางรุก 1 แล้วก็ตรงนี้ถ้าอยากได้เป็นกลางรุก 2 ตัวก็เป็นจาก CMF เป็น Attacking Midfielder AMF นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผน 273 ทีมชาติเอกวาดอร์ครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่กันบ้างนะครับพี่น้องตรงนี้ เมื่อกด default จะเป็น center midfield ถ้าอยากได้ AMF ก็เปลี่ยนจาก center midfield เป็น attacking midfielder นะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball หลาแผน 47 27ก็ไปที่ตสโมสรเบททีม setting ไปที่เบททีมครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ FC Champions League 2แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่ ตรงนี้ครับสโมสรที่ 27ลาดแผน 47 27 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 532 นะครับนี่ครับเมื่อกด ตรงนี้มานะครับก็จะเป็นCMF 2 ตัวอันนี้ถ้าจะได้เกมรับนะครับถ้าจะได้เกมบุกก็เปลี่ยนจาก CMF เป็น AMF ทั้ง 2 ตัวนะครับโอเคนะครับก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับเป็น AMF 2 ตัวโอเคก็จะเป็น 5122 นะครับ แท็กติกเราเป็น Quick Counter แล้วก็ long ball หลับแผน 4727 ครับไปดูตัวนี้ครับแผนใหม่หมัดมาเหมือนกันครับ Quick Counter จะจ้าหลับแผน 163ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกเบลเยียม ก็เลื่อนหานะครับสโมสรนี้นะครับลาแผน 1613 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปเมื่อกด default มาจะเป็นแผน 5311 นะครับแต่ถ้า อยากได้ MF 2 ตัวก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ center midfield เป็น AMF นะครับก็จะเปลี่ยน 5221 นะครับพี่น้องที่หลักเป็น Quick Counter นะครับลาแผน 1613 ครับไปดูตรงนี้นะครับการรุก 2 ตัวแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยเทคนิคหลักเป็นเอาไวแผนลูกเครื่องบินนะครับลาแผน 48 11ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียตามหานะครับใน channel แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องทีมชาติอินเดียละแผน 4811 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4141 การรุก 2 ตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 4811 ทีมชาติอินเดียครับไปดูการรุก 3 ตัวอีกแผนหนึ่งนะครับแผนนี้ก็อมตะไม่เปลี่ยนอะไรเลยเป็นไหนเลยครับแม้จะเปลี่ยนภาคเปลี่ยนอะไรก็ยังอยู่พี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball counter ละแผน 476 ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ FC Champions League 2ก็เลื่อนหาสโมสรจุนบุฮุนไดมอเตอร์ละแผน 476 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4231 ครับตรงนี้หลัง 4 กลางรับ 2 กลางรุก 3 ตัวนะครับหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผน 476 สโมสรจุนบุฮุนไดมอเตอร์ครับไปดูการรุก 2 ตัวอีกตัวนึงครับไม่ต้องปรับอะไรเลยเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผน 4731 ก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบทครับ โอเคครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ FC Champions League 2ข้างล่างสุดเลยสโมสรเปอร์ซิบันดุงนะครับหลักแผน 4731 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 5122 นะครับหลัง 5 กลางรุก 2 ตัวหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผน 4731 สโมสรเปอร์ซิบันดุง นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนที่ AMF 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวที่เราคนขอมา ถ้าใครอยากได้ 4-2-2 แบบการรุก 2 ตัวสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนไม่มีนะครับพี่น้องหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับลักษณะการยืนแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราทุกชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ